บอกว่ามีปัญหาอ่อนล้าเพลียในช่วงตอนกลางวันตื่นแล้วไม่สดชื่นทำอย่างไรดีคะโอ้แต่คุณแม่ไม่ได้บอกเรื่องของอายุครรภ์มาใช่ไหมคะแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับก็ได้หรือความเครียดได้ไหมอาจารย์
อืม เนาะค่ะ ค่ะ จริงๆความเครียดก็มีส่วนนะคะความวิตกกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคุณแม่ที่ทำงานเนาะ
อืม อ่าฮะ
ภาระหน้าที่อย่างคุณแม่ที่เป็นแบบ manager ผู้จัดการมีหน้าที่ที่แบบ
อ่า
ระดับสูงยิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะมีความเครียดที่มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะคำแนะนำในกรณีที่คุณแม่มีความวิตกกังวลหรือมีความเครียดแบบนี้นะคะก็จะแนะนำให้คุณแม่เนี่ยลองเตรียมปากกาและก็กระดาษไว้ที่ข้างเตียง
อืม หืมเอาไว้วาดรูปเหรอคะ
คิด เอาไว้วาดรูปไหมหรือว่ายังไงผ่อนคลายไม่ใช่นะคะสมมุติว่าเราแบบคิดอะไรขึ้นมาในตอนที่ก่อนนอนเนาะเราอาจจะ
<laughs> อ่า อ่า
ลองจดไว้ก่อนแทนที่เราจะเก็บไปนอนคิดอยู่นั่นแหละค่ะแล้วก็ทำให้เรานอนไม่หลับสักที
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
ก็จะช่วยให้เราแบบสามารถ list รายการได้ว่าอ๋อพรุ่งนี้ฉันจะจัดการเรื่อง1เรื่อง2 เรื่อง3เนาะแทนที่เราจะแบบนอนคิดไปคิดมาทำให้หลับไม่ได้สักทีเนาะ
อ่า อ่าฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะแนะนำในส่วนของการจัดสิ่งแวดล้อม
อืม
ในห้องนอนให้มันเหมาะสม
อือหือ
เนาะเริ่มจาก อากาศละกัน
อือหือ
ห้องนอนควรจะเป็นห้องที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะก็อาจจะเย็นหรือเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมเนี่ยแล้วแต่คุณแม่สะดวกเลย
อืม อือหือ
จะห่มผ้าหรือไม่ห่มผ้าใส่ถุงเท้าไหมเนี่ยก็แล้วแต่คุณแม่ว่าสะดวกในการนอนแบบไหนนอนแบบไหนแล้วแบบสบายกับตัวเรานะคะ
อืม
นอกจากเรื่องอากาศแล้ว เรื่องการจัดการของความวิตกกังวลแล้วนะคะก็เรื่องของแสงห้องนอนเนี่ยควรจะเป็นห้องที่มืดสนิทนะคะถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไม่สามารถทำให้ห้องมันมืดสนิทได้อาจจะมีแสงเล็ดลอดมาบ้างลองเลือกผ้าม่านที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นทึบแสงหน่อยนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนั้นถ้าเปลี่ยนผ้าม่านแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นลองใช้ผ้าปิดตาคาดตอนใช่
ปิดตาตัวเองอ๋อเอาเหมือนที่เห็นในหนังอ่า
ใช่ค่ะหรือเวลาเหมือนที่เราแบบคนขึ้นเครื่องบินนะคะที่ใช้ผ้าปิดตาผ้าคาดตาอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถนอนหลับได้สนิทมากขึ้นเนาะ
อ่า ค่ะ แต่เคยลองแล้วค่ะมันอึดอัด <laughs> นอนไม่หลับก็เดิม
<laughs> แล้วแต่
อ๋อ
คนลองดูก็เป็นทริคแบบลองเอาไปปรับใช้ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกข้อเนาะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องของอ่อนเพลียอะไรเงี้ยอาจจะเรื่องเครียดก็ได้ก็อาจจะทำทริคอย่างที่อาจารย์บอกมาได้อาจารย์บอกว่าให้จดในกระดาษ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าจดในมือถือไม่ได้เหรอคะปกติเราจะชินกับการแบบเปิดมือถือแล้วก็จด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 อะไรทุกอย่างในนั้น
อืม ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะเป็นแสงสีฟ้าที่ส่งออกมาจากมือถือนะคะก็เราจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้พวกแสงสีฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือก่อนนอนอย่างน้อยเนี่ย1ชั่วโมง
อืม อ่า ก่อนนอน อ่า
เพราะว่าแสงสีฟ้ามันจะส่งผล
<laughs>
ไปที่แบบร่างกายของเราทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นตัว
อ่าฮะ
แทนที่เราจะได้นอนแหละพอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บอ้าวกลายเป็นเราตื่นเฉย
ใช่แล้วมันก็จะส่งผลกับเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินในสมอง่ทำให้เราหลับไม่สนิทด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อีกอันนึงค่ะนอกจากแสงสีฟ้าค่ะอาจารย์มีปัญหามากเลยก็จะจดอะไรสักอย่างในนั้นอ่ะปรากฏไลน์เด้งตริ๊ง
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อ่า
<laughs> เช็คไลน์
ต้องตอบซะหน่อย
อ่ะตอบซะหน่อยเอ๊ะเหมือน Facebook ไม่ได้เช็คนานแล้วอ่ะดูเช็ค
<laughs> อ่า
Facebook ซะหน่อยเอ้าตายแล้วลูกคนนั้นไปเรียนมาเหรอเพิ่งรู้ว่าเพิ่งคนนี้แต่งงานแล้วเหรออะไรอย่างนี้
ค่ะ เออ อ่า ค่ะ
รู้แต่ทีตีหนึ่งค่ะ
ก็คือไถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะ
ใช่ค่ะ
เลยเถิดไป
เจยเถิดไปซึ่งเป็นบ่อยมาก
ใช่ ใช่
<laughs> อ่ะกลับเข้าเรื่องของเรากันค่ะอาจารย์ค่ะสรุปว่าเรื่องของอันนี้ถ้าเป็นเรื่องเครียดก็จัดการแบบนั้นอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องของการนอนไม่หลับล่ะคะอาจารย์
ค่ะ นอนไม่หลับ อย่างเช่นว่าพยายามนอนแล้วแต่นอนไม่หลับใช่ไหมคะ
อ่า มันจะมีเนาะว่าแบบ
อืม
พอเวลากลางวันอะโอ้โหง่วงมากเลยอะรู้สึกไม่มีแรงทำงานแต่ว่าพอกลางคืนมันควรที่จะนอนแต่กลับนอนไม่หลับอ่ะอันนี้มันเป็นจากภาวะความทางจิตทางใจหรือว่าเป็นภาวะทางกายของแม่ท้องได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ จะต้องบอกว่ามันเกิดได้ในคุณแม่ที่ท้องนะคะโดยเฉพาะในไตรมาสแรกเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนต่างๆเนาะโดยเฉพาะฮอร์โมนที่ทำให้
อืม
กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันคลายตัวไปใช่ไหมคะคุณแม่ก็อาจจะแบบมีเพลียในตอนกลางวันได้เนาะแล้วก็พอในสัปดาห์ในช่วงแรกๆเนาะไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่เนี่ยก็จะมีการปรับตัวต่างๆและต้องการพลังงานเนี่ยเพื่อไปให้ลูกน้อยก็อาจจะมีการแบบว่า
อื ม ค่ะ อ๋อ
ต้องการการนอนมากขึ้นหรือว่าง่วงนอนที่มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ แปลว่าคือแบบเหมือน energy ระหว่างวันมันหายเพราะกล้ามเนื้อมันคลาย่ตัวแต่ว่าพอช่วงกลางคืน
ใช ค่ะ
energy มัน alert <laughs> เพราะมันต้องส่งไปถึงลูกใช่ไหม
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่านะคะก็เกิดเป็นภาวะปกติที่เกิดขึ้นได้ในช่วงแบบไตรมาสแรกเนาะ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ถ้าจะทำยังไงเพื่อให้คุณแม่นอนให้หลับในช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะลองเทคนิคต่างๆที่ เราได้พูดกันไปแล้วเนาะพวกการจัดสิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาได้ก็คือการดูเรื่องเสียงของบริเวณที่เรานอนห้องนอนของเราเนี่ยค่ะก็อาจจะให้แบบเงียบหน่อยหรือถ้าสมัยนี้อาจจะอยู่
อืม ห้องเงียบแต่สามีไม่เงียบ <laughs>
เออ <laughs> สามีไม่เงียบก็นี่ก็ต้องจัดการสามีก่อนนะ
จัดการสามีแทนไปนอนข้างล่าง
<laughs> ใช่ อ่า หรือจัดการที่ตัวเราก็ได้ซื้อที่อุดหูอะค่ะมาใส่ในตอนที่นอนก็ได้ค่ะอืม
<laughs> อ๋อ อ่าฮะ <laughs> เคยค่ะเคยแบบมี roommate แล้วก็คือ
ค่ะ
roommate จะชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนเล่นเปียโนตอนตีสองก็มี <laughs> เราก็ต้องซื้อที่อุดหูมาอุดแทนแล้วก็นั่นแหละค่ะด้วยประการฉะนี้เนาะอ่ะนี่จะเป็น
อ่า อ่าอ่า ใช่
trick and trick ที่คุณแม่เผื่อคุณแม่สมัยสามารถเอาไปทำได้นะคะ